คือสิตื่นนะครับพี่น้อง พี่น้องไปลองต่อเบิ่งเด้อครับผม นกกระแน่มันเข่าเด้อย่ำนี่ก็ได้ครับผมเนี่ยลำโพงหนุ่มบ้านป่าหั่นเข่าแล้วครับผมแต่ว่ามันคือสิตื่นนั่นแหละมันหลายโป่งแล้ว
คืออย่างนางไก่นางชิงเที่ยวนี่คนบ่หมานนั่น
สวัสดีครับพี่น้อง หนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับผม มื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากับ พา FC มายามไอ้มาทางไหนก่อนนี่
จักอุบลแหน่จักมุกแหน่แหล้วเรา
จากอุบลโอ๊ตบ้านอยู่อุบล
เออ
แต่ว่าไปได้เมียอยู่มุกอันนี้มาจากทางไหนเสรภูมิบ่เมื่อน
บ่ครับใกล้ๆนี่ล่ะ
<laughs> คนเสรภูมิบ่อันนี้ นี่ครับผมนี่ก็มากับน้องครับผมปืนบอกเดียวกองเสียเป็น10มื้อนี้นี่แหละมากับเฮียหนุ่มฟังในกันดาน FC จักสิได้ไปสู่เสาเพิ่นกินบ่เป้าหมายเฮาคือว่าจังไดก็สอดแจ้งบ่มื้อนี้เฮีย
เด้อตามสถานการณ์นั่นล่ะ
สถาน การณ์มันบ่จักสิมา FC มาสองคนพี่น้องสิมานบ่น้อหนุ่มบ้านป่ามื้อนี้สิขายหน้าขายตาบ่น้อครับน้อ ซาละเก่าก็คักอยู่นะซาเห็นในคลิปเป็นบ่เขาสั่งก็บ่แล่นมาไกลวันนี้บ่
ครับ
ผู้มาตัวอุบลนี่
ก็จังมันก็จะคุยผู้สาวโทรศัพท์
บัดไม่มีไผคุยดอกไปหาเว้าหลายให้ค่อยหลาย
บ่ นั่นแหละ
ลำโพงมื้อนี้ก็เอามานำพี่น้อง ว่าสิไปต่อนกไก่หน้าลองเบิ่งบ่รู้วันสิเข้าบ่เนาะหนุ่มบ้านป่าก็สิเฮาแตะมาฮอดครับผม นั่งบอกกองเขาอ้ายเพิ่นก็ท่าสิไปย่องเบิ่งนี่ล่ะจักข้าวก่อนเที่ยมันเข้าเสือนนี่ต้องโฮเว้นนั่นดอก เว้าดูเฮียเว้าดูข้อแห้ง ไปถ่ายคลิปให้ข้อยแนวเที่ยมันเข้า
อืม
ไปไป ครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มบ้านป่ากสิพาพี่น้องมาจอบเบิ่งอันนี้ลองเบิ่งครับผม นี่ล่ะ ได้ลำโพงมาครับผมสิมาจอบเบิ่งอันนกลองเบิ่งสิมาต่อนกลองเบิ่งครับผม นี่เบิ่งทำเลเฮานี่ครับผมมันเป็นป่าผือนะแย่งเบิ่งดูหำทายพี่น้องเฮาเบิ่งดูนี่ครับผมป่าผือเนาะเป็นน้องสาน้องไงเด้อพุ่น นี่ล่ะหนุ่มบ้านป่าว่าสิมาวางลำโพงแถวนี้ลองเบิ่งครับผมนี่ นี่พุ่นป่าผือเป็นตะคืออยู่พี่น้อง เบิ่งที่ละพุ่นนะ เพราะว่ามาจอบหนูก็ได้ยินแต่เสียงมันหลายครับผมเอาลองเบิ่งจักบาทก่อน คือสิตื่นแล้วนะครับพี่น้อง พี่น้องไปลองต่อเบิ่งนะครับผม นกกระแน่มันเข่าเด้อย่ำนี่ก็ได้ครับผมเนี่ยลำโพงนมบ้านปลายหั่นเข่าแล้วครับผมแต่ว่ามันคือสิตื่นนั่นล่ะมันหลายโป่งแล้ว <laughs> หนุ่มบ้านป่ากับมันอยู่ครับพี่น้อง แต่มันเบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนกไก่หน้าเด้อ เขาอยู่เด้อครับผมพี่น้องผู้ใดต่อก็ลองต่อครับสิไปจอบหนูล่ะมันคือสิตื่นนั่นล่ะอยู่นี่ นี่ครับทำเลก็ได้ประมาณนี้ครับผม ลองไปต่อเบิ่งครับเขาอยู่เขาอยู่ หนุ่มบ้านป่าสิว่าไปจอบหนูสงสัยสิตื่นละเย็ก3-4 มื้อครับผม เย็ก3-4 มื้อหนุ่มบ้านป่าจังสีอันมาใหม่ครับผม ไปหาจอบหนูก่อน คือสิส่งบ่คือหรอกครับ พี่น้องมื้อนี้หนุ่มบ้านป่าก็ได้ บ่หมานครับหนู แต่ไปต่อนกกันหมานอยู่ครับพอได้กินพอได้แล้วอยู่ครับ ผมแต่มันเอาลงให้เบิ่งบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไผไปต่อนกก็เริ่มมันเข้าเด้อครับ พี่น้องเริ่มเข้าแล้วล่ะครับ ผม หนุ่มบ้านป่าก็กองเข้าไว้หลายครับ ผมทั้งพูนไม้เก่าให้มันไผติดตามมือนั่นก็เป็นไม้ได้3ตัวครับ พุ่นละวิวเก่าๆเฮาก็ได้ทั้งพุ่น สอดแจ้งคือเก่าครับ ตอนนี้ก็เป็นตี 5:30ครับผมสิ6 โมงแล้วหนุ่มบ้านป่าก็สิพากันออกเมื่อแล้วครับผม ยังไปติดตามเบิ่งเอาเฮ็ดแนวอยากแนวกินครัวเฮียนมพุ่นละพอดีเฮ็ดแนว กินเช้าสู่ FC มันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เฮ็ดจังได๋บ่หมานพี่น้องเอ้ย